ลีกญี่ปุ่นฮือฮาฮือฮาสามสาวไทยติด top ไฟว์ คลิปนี้พี่โจมีโปรแกรมแข่งทั้งเดือนของน้องสองมาฝากในลีกเกาหลีใต้ ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ ลีกญี่ปุ่นแข่งกันผ่านมา week สามแล้วทุกคนนะสามสัปดาห์สาวไทยของพวกเราก็ทำให้แบบฮือฮาฮือฮาเลยนะ ชมกันกระจายว่าไปเป็นขุนพลของทีมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเหนือความคาดหมาย ญี่ปุ่นก็ต้องตกตะลึงไปกับผลงานของสาวไทย เรามี สาม ผู้เล่นของสาวไทยนะคะ ที่ติด top five ของลีก ได้แก่ หนึ่ง เลย สถิติตบเป็นแต้มยอดเยี่ยมมากที่สุด อันดับ สี่ ได้แก่ น้องแนนทัดดาวนึกแจ้ง สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน และสถิติเสิร์ฟยอดเยี่ยมดีที่สุดเป็นอันดับ ห้า คือโอกาสเสิร์ฟ เอซ เนี่ย มีสูงถึง สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ได้แก่ น้องบุมบิมชัชชุออนั่นเอง และน้องคนที่สามก็น้องเพียวอัชราพรนะคะ สถิติยอดเยี่ยมอัตราการบล็อกสูงที่สุดเป็นอันดับ ห้า อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ ว้าวว้าวว้าวปรบมือรัว ก็ปรบมือให้กับสามสาวไทยด้วยนะ เก่งมากๆ เราไปต่อกันที่ลำดับของการแข่งขันนะคะ จบ สาม วีคเป็นยังไงกันบ้างอะนะ ก็ลำดับ week ที่ สาม นะคะ อันดับ หนึ่ง ได้แก่เดนโซแอริบี อันดับ สอง นะอากิโอเมดิก อันดับ สาม เอสเตโมริวาเล่ และ สี่ ฮิเมจิของน้องบุมปิ๋มเรานะคะ ขึ้นมาจากอันดับ ห้า สุดยอดมากๆเลย แล้วก็อันดับ ห้า โอซาก้านะคะ มาเวลัส อันดับ หก น้องเพียว เอ็น อี ซี และล็อกเก็ต อันดับ เจ็ด ซีเกิลนะ อันดับ แปด ซากะ และอันดับ เก้า พี เอฟ ยู บูแคท ของน้องแนนกับน้องนูนิดนั่นเอง ส่วนน้องยูฟ่าอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด แล้วก็น้องไก่อยู่ในอันดับที่ สิบสี่ นะครับติดตามผลงานของสาวๆได้นะคะ ทางช่องของพี่โจนะ แล้วก็ไปต่อกันได้สัปดาห์หน้านะคะ วีคที่สี่ ไปดูกันว่าเด็กๆของเราจะขึ้นไปอยู่ top three ได้หรือเปล่า เราไปต่อกันที่ลีกเกาหลีนะคะ ด้านน้องสองของเราก็พักผ่อนตามอัธยาศัยแฮะ ไม่ใช่ พักเสร็จแล้ววันนี้เลยทุกคน วันนี้น้องสองเจอกับ เอ ไอ Pepper นะ เกาหลีใต้ ห้าโมงเย็นห้ามพลาด เอาโปรแกรมยาวๆของเดือนนี้ไปเลยนะคะสำหรับสาวมินเนี่ยนของเรา วันนี้ ห้าโมงเย็นเจอกับ เอ ไอ Pepper นะคะ แปด ห้าโมงเย็นเหมือนกันเจอกับ Red Spark วันที่ สิบสาม ห้าโมงเย็นก็เจอกับ เอ ไอ Pepper อีกครั้งหนึ่ง วันที่ สิบหก บ่ายสองเจอกับ Red Spark นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ห้าโมงเย็นเจอกับ ไอ บี เค Altos ของโค้ชพ่อใหญ่ มาดูซิว่าพ่อใหญ่จะเอาคืนได้ไหม หรือเราจะตบพ่อใหญ่ได้หรือเปล่า ยี่สิบสี่บ่ายสองนะคะ เจอกับฮุงกุ๊กนะ ยี่สิบเก้า ห้าโมงเย็นเจอกับไฮพาร์ทนะคะ ก็ต้องเตรียมเกมมาดีๆ พี่โจว่าน้องสองเนี่ยต้องเป็นตัวขุดของทีมอยู่แล้วนะคะทุกคน ติดตามผลงานของสาวไทยในลีกต่างประเทศ แฟนๆ เอฟ ซี คิดเห็นเป็นเช่นไรก็เม้นเมาเมาส์มอยกันนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามทุก Super Thanks และทุกการกดสมัครสมาชิกช่อง JOE fit and Fun ขอบคุณครับ ไทยแลนด์ก็มาดีครับ ครับ